เริ่มกลัวนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้คือคนที่กลัวนะครับ คือคนที่ถือกล้องราคาหลายหมื่นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนักดนตรีที่ถือกีตาร์ราคาหลายบาทอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะทันทีที่ฝนตกลงมานะครับ
เป็นไงฮะ
อุปกรณ์พวกนี้จะเสียชีวิตทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปกันแบบ วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์นะครับ เราเล่นดนตรีโดยที่เราถูกควบคุมเดซิเบลนะครับ ให้ไม่เกินกี่เดซิเบลนะฮะ
80ฮะ
80 เดซิเบลเหรอครับ
ครับ
เมื่อกี้คือเกินเลยนะฮะ ถ้างั้นเราเปลี่ยนไปดูละครใบ้ไหมฮะ ขอเวลา 5 นาทีให้พี่หมีไปทาตัวขาวดำแป๊บนึงนะครับ ถือว่ายกทุกคนมาอยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
อืม แล้วพี่เป็นอะไรอ่ะ
เอาเป็นที่พี่เป็นอ่ะ
อ๋อเป็นคนหน้าตาดี
เดี๋ยวอะไรอะอะไรเราอะไร อ๋อเขาเป็นแบบอ๋อเขาชอบเต้น พี่หมีเขาชอบเต้นมาก อ๋อ ไหนๆก็เอาเรื่องส่วนตัวขึ้นมาคุย
ครับ
พี่หมีชอบเต้นแบบไหน
พี่ไม่ได้ชอบเต้นพี่ชอบให้คนอื่นเต้นให้ดู คุยเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่เอาดีกว่า พี่หมีก็มีเรื่องของผมอยู่นะครับ
โอ้ระวังไว้
อืม